กันจ้ะ ทำอะไร ทำขนมจีนจ้ะ ขนมจีน ทำน้ำยาปลากระป๋องจ้ะที่รักจ้ะ แล้วก็ทำนี่ผักลวกจ้ะ ก็ทานขนมกับขนมจีน แต่ต้องลวกผักก่อนจ้ะที่รักจ้ะ เนี่ย นี่ก็ทำซุป ทำซุปไปเลย เรียกอะไร น้ำยาป่าจ้ะ ขนมจีน ก็มีปลา ก็ไม่มีอะไรจ้ะ มีแค่น้ำยาป่าอย่างเดียว เนี่ยจ้ะ มีปลา มีตะไคร้ น้ำยาป่าวันนี้จ้ะ เจ๊แมวทานกับขนมจีนจ้ะที่รักจ๋า มาแซ่บๆ กันเนอะ ชิมก่อน ชิมก่อน เค็มๆ แคบๆ แข็งๆ เนี่ยจ้ะ ก็มีขนมจีนแล้วก็ผักนะ เนี่ยจ้ะ วันนี้ทานแค่เนี้ยจ้ะเพื่อนจ๋า มาเนอะ มาแซ่บๆ แหยมๆ กับเจ๊แมวจ้ะ มีน้ำยาขนมจีน แล้วก็มีส้มตำที่เหลือนิดหนึ่งแค่นั้นจ้ะ โอเคจ้าเพื่อนจ๋า Welcome my friend แซ่บๆ แหยมๆ Evening evening เจ๊แมวก็มาทักทายจ้ะ Welcome welcome <laughs> มีน้ำยาขนมจีนกับผักลวกเนี่ยจ้ะ ลวกผัก เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้ะ ผักเจ๊แมวลวก แล้วก็ขนมจีนเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวใส่จานกันเลยนะ มาจ้าเพื่อนจ๋า มาแซ่บๆ แหยมๆ ตอนเย็นจ้ะ Love you, love you, my friend. Have a good evening. Good food and buonanotte. A good night. <laughs> Welcome eat together with เจ๊แมวเนอะ Love you, love you. Love you, my friend. Good night. Eat good food.